สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง MotorMotive แหล่งรวมเรื่องราวยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด ทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์และเทคโนโลยียานยนต์จากทั่วโลก ถ้าคุณชอบความแรงดีไซน์ล้ำและข้อมูลแน่นแน่นอย่าลืมกดติดตาม
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ MotorMotive ช่องที่
วันนี้
พร้อมพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ
MotorMotive เพื่อนๆมาชม
จักรยานยนต์และยานพาหนะรุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก
วันนี้เรามีตัวล่าสุดมาให้แฟนๆสายซิ่งได้ตื่นเต้นกันอีกครั้ง
สองพันยี่สิบหก
กับสุดยอดสปอร์ตไบค์ค่าย เค ที เอ็ม ที่หลายคนรอคอยยกระดับเจ้า Duke สามร้อยเก้าสิบ ขึ้นไปอีกขั้นด้วยดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีอัปเกรดเปิดตัวไปสดๆ
ที่น่าตื่นตาตื่น
และมาพร้อมการอัปเกรด
เค ที เอ็ม Duke สามร้อยเก้าสิบถือเป็นโมเดลระดับ
แรงที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนาน
คาวาซากิ
ด้วยบุคลิกของรถที่เน้นความสนุกในการ ยี่สิบหก ยังคงเอก
น้ำหนักเบาและสไตล์ดุดัน
เป็นรุ่นปี สองพันยี่สิบหก
ลวดลายกราฟิก
ยังความรู้สึกดุดัน
เอาไว้แต่เพิ่มเติม
ตั้งแต่แรกล้ำสมัยและ
ดีไซน์โดยรวมยังคงความโฉบเฉี่ยว
ผู้ใช้มือใหม่และมือเก่าแต่มีการปรับ
เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลย
ส่วนแฟริงด้านหน้าและไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่ให้ความรู้สึกในโทนสี
และหรูในเวลาเดียวกัน
ด้านตัด
นอกจากนี้ยังมาพร้อมการออกแบบเค
แบรนด์
ที เอ็ม
โดยใช้โครงถัง trellis
เพื่อช่วยลดแรงต้านลม
และเพิ่มความเสถียรเมื่อใช้ความเร็วทรงเฉียบคมและไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ที่ดูโฉบเฉี่ยวและมีความเป็นอาวุธมากยังคงเป็นเครื่องยนต์สี่สูบ
น้ำมันถูกออกแบบ
ใหม่ให้มีความกระชับและรับกับตอบสนองได้ไวมากขึ้นและลากรอบ
ความจุอยู่ที่ประมาณ สิบสาม
ให้กำลังสูงสุด
ที่ประมาณ แปดสิบ
ต่อการใช้งาน
เปิดใช้งานแรมแอร์
สั้นๆโดยที่ไม่ต้องเติมน้ำมันแบบเครื่องสี่สูบถูกปรับปรุงให้มีความนุ่มขึ้นเล็กน้อยและยังคงความเร่งจากกรอบ
โดยตำแหน่งการนั่งยังคงได้อย่างความคล่องตัวในการ
ไม่มีอาการสะดุดและเปลี่ยน feeling การขี่ที่มันและ
มาดูกันที่ขุมพลังกันบ้าง
ระบบเกียร์ยังคงเป็นเกียร์หก สปีดพร้อม quickshifter ทั้งใช้เครื่องยนต์เกียร์ทำให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างรวดเร็วและระบายความร้อนด้วยน้ำ
ไม่ต้องกำลัง
ให้เสียจังหวะ
สี่สิบห้า แรง
โดยเฉพาะเวลาว่าแรงพอตัวสำหรับแซงบนถนนเดียว
นอกจากนี้ยังได้ถูกปรับแต่งให้มีการตอบสนอง
ที่ช่วยลดแรง
กระชากของล้อหลัง
เมื่อ change เกียร์และระเบิดพลังได้อย่างเร้าใจในรอบสูง
รถได้ง่าย
พร้อมเกียร์หกสปีดที่มาพร้อม slipper
โครงสร้างเฟรมเป็นแบบ trellis frame น้ำหนักเบาและแข็งแรง
และการความปลอดภัยที่แม่นยำประกอบกับระบบการสะเทือนหน้าหลัง
อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญคือด้านหน้าจอแสดงผลกลับ upside down ของที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมอง
ส่วนด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวภาพแสงสามารถเชื่อมต่อ
ตั้งได้หลายระดับผ่านให้ปรับเซตและให้เข้ากับการใช้งานได้อย่างได้ผ่านสวิตช์บน
ไม่ว่าจะขี่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้หลายรูปแบบทั้งโหมด street
ด้านระบบเบรกก็จะปรับมาพร้อมดิสเบรกคู่ด้านหน้า
และระบบ
แบบ radial mount และดิสเบรกเดี่ยวด้านหลังพร้อมระบบ เอ บี เอส ที่
ระบบกันสะเทือนหน้า
แม่นยำช่วยให้การหยุดรถมั่นใจแม้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน
ปรับได้หลายระดับพร้อมการสะเทือนหลังแบบ
อีกหนึ่งไฮไลท์ของ
แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ สองพันยี่สิบหก
ได้หน้าจอเมื่อขับบนถนนที่มีความที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนระบบคาวาซากิใช้ของซึ่งเป็นแบรนด์ในเครือเบรมโบโดยมีจานการขนาด สามร้อยยี่สิบ
การแจ้งเตือนด้านหน้า
แต่ปรับโหมดการทำงานของรถได้จากหลังพร้อมระบบ เอ บี เอส
รวมถึงมีโหมดการขี่ให้เลือกหลายแบบ
ระบบได้
เช่นเข้าสู่โหมด Supermoto และ Rain
สำหรับ
เพื่อให้เหมาะกับ
ที่ต้องการความลื่นไหล
สภาพอากาศ
ในส่วนของน้ำหนักตัวรถ
เค ที เอ็ม
Duke สามเก้า ให้ balance ระหว่างความสปอร์ตและน้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลกรัม
ที่ให้การ
ถือว่าเบาและควบคุมง่าย
ดีใน แต่ไม่กดน้ำหนักลง
เริ่มต้นมากเกินไป
ที่ต้องการรถที่ขับขี่ง่ายแต่ยังคง
และมีตำแหน่งวางเท้าที่ลงตัว
เค ที เอ็ม ยังไม่ลืมในเรื่องความปลอดภัยโดยเพิ่มระบบ
การ quickshifter บวกที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ทั้งขึ้นและลงได้
พูดถึงดีไซน์โดยรวม
แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์
ซึ่งนอกจากจะสะดวกแล้วยังคงเส้นสาย
เร็วเฉียวพร้อม fairing ที่ออกแบบมาให้เรียบลงอย่างมีประสิทธิภาพ
ในการเปลี่ยนเกียร์ด้วย ระบบ traction control ก็มีมาให้เช่นกันช่วยควบคุมล้อไม่ให้ลื่นไถลเมื่อต้องเจอสภาพถนน
ด้านท้ายรถเป็นแบบสั้นและยกสูงเล็กน้อยเพื่อ feeling racing ชัดเจน
ลื่นหรือฝนตก
ไฟท้าย แอล อี ดีดีไซน์เฉียบตัดกับสีเขียวของตัวรถได้อย่างลงตัว
นอกจากสมรรถนะแล้วการออกแบบยังใส่ใจในเรื่องของแอโรไดนามิกด้วย fairing ด้านข้างที่ช่วยระบายความร้อนได้ดีขึ้น
ล้อแม็กสีดำด้านให้ความสปอร์ตพรีเมียมสุดๆเสียงเครื่องยนต์ของแซดเอ็กซ์ซี
พร้อมทั้งป้องกันลมปะทะในขณะขับขี่ความเร็วสูง
อาร์อาร์เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้หลายคนตกหลุมรัก
และยังมีชิ้นส่วนคาร์บอนเคฟลาร์ให้เรื่องความรู้สึกเหมือนขี่รถแข่งขนาดเล็กที่พร้อมจะพุ่งทะยานทุกครั้งที่บิดคันเร่ง
เสียงหวานและแหลมด้วยรอบสูงที่แต่งเพิ่มเติมจากศูนย์ได้อีกด้วย มิติของตัวรถนั้นมีระยะฐานล้อที่สั้นพอเหมาะ
และด้วยน้ำหนักรวมเพียงราวทำให้เข้าโค้งได้อย่างแม่นยำทำให้การควบคุมคล่องตัวมากการขับขี่ในเมืองและบนทางโค้งต่างจังหวัดอย่างมาก
หนึ่งร้อยแปดสิบแปดกิโลกรัมและคล่องตัว เหมาะสำหรับสามารถเข้าโค้งได้อย่างมั่นใจและออกโค้งด้วยความเร็วที่น่าประทับใจ
ความสูงของบอร์ดอยู่ที่ประมาณแปดร้อยสามสิบมิลลิเมตรซึ่งเหมาะกับผู้ขับที่มีส่วนสูงที่เป็นหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรขึ้นไป
สำหรับใครที่ชอบขี่รถในสนามคาวาซากิก็ได้ปรับเซตอัตราการเกียร์และสมดุลของตัวรถมาให้เหมาะกับการขี่ในสนามแข่งมากขึ้น
สำหรับการขับขี่จริง เค ที เอ็ม Duke สามเก้าศูนย์
แต่ก็ยังคงความใช้งานง่ายในชีวิตประจำวัน
สองศูนย์สองหกให้ความรู้สึกกระชับมั่นคงและพละกำลังที่ครอบคลุมการใช้งานได้ทั้งสองโลก
จึงถือว่าเป็นรถสปอร์ตคลาสกว่าแบบต่อเนื่องเสียงเครื่องยนต์ยังคงความดุดันแบบสุดเดี่ยว
สรุปแล้ว Kawasaki Ninja แซดเอ็กซ์ซี
พร้อมเสียงท่อไอเสียที่กระหึ่มแบบสปอร์ต
อาร์ สองพันยี่สิบหกเป็นสปอร์ตไบค์ที่รวมทั้งความแรง
สองอารมณ์ในการขับขี่ที่สนุกมากยิ่งขึ้น
ความสวยและเทคโนโลยีไว้ในคันเดียวสำหรับเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทย
ในเรื่องของราคานั้นแม้ยังไม่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทย
สี่สูบแพ็กเกจที่ควบคุมง่ายและไม่ใหญ่เกินไป
แต่คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณสองแสนถึง สองแสนหมื่นห้าพันบาท
หากคุณกำลังมองหารถสปอร์ตที่ให้ feeling เร้าใจแต่ยังขี่ได้ในทุกวันแซด
ขึ้นอยู่กับสเปคและอุปกรณ์เสริมที่จะเลือกเพิ่ม และ ถ้าเค
เอ็กซ์ซี
ที เอ็ม Thailand นำเข้ารุ่นนี้มาเมื่อไหร่รับรองว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แฟนๆชาวไทยจาก MotorMotive อย่างแน่นอน
อาร์สองพันยี่สิบหกคือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม นี่คือทั้งหมดจะให้ความสนใจหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม
เค ที เอ็ม Duke สามเก้าศูนย์ สองศูนย์สองหกเหมาะสำหรับใครที่ต้องการมอเตอร์ไซค์แนว naked ที่แรง
เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถรุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกแล้วเจอกันในคลิปหน้าเทคโนโลยีจัดเต็มเหมาะทั้งขับขี่ในชีวิตประจำวันและทริปสั้นๆวันหยุดจุดเด่นที่สำคัญคือการควบคุมที่ง่าย
ขี่สนุกและมีขอบคุณที่รับชม
น้ำหนักเบาและออปชั่นที่เทียบได้กับรถใหญ่ในราคาที่จับต้องได้ จุดแข็งของ Duke สามร้อยเก้าสิบ คือความเป็นรถที่ จบ ในตัวเองไม่ต้องแต่งมากก็เท่ได้ขับขี่สนุกในทุกสถานการณ์และให้ความรู้สึกที่แตกต่างจากรถญี่ปุ่นทั่วไป เป็นเอกลักษณ์แบบ เค ที เอ็ม ที่ทั้งความเร้าใจล้ำสมัยและกล้าท้าทาย จบกันไปแล้วสำหรับการรีวิว เค ที เอ็ม Duke สามเก้าศูนย์ สองศูนย์สองหก จาก MotorMotive หากคุณชอบมอเตอร์ไซค์คันนี้อย่าลืมคอมเมนต์